ช่วงนี้เรามาเล่นกับสาว สรุปแล้ว โลบไอ้มีคนปาระเบิดใส่ผมด้วยไม่รู้ว่าใครตัวไกลเนี่ย
เฮ้ย
โนบแน่เลย โนบปลาใส่แน่เลยตะไลจริง
มีอะไร ลูกแสลง ถือกระบี่กระบอง
ๆใค
ถือกระทะไปตีมัน
รสไลด์จริงๆเลยเมื่อกี้ใครใช้สไลด์
อืม
<laughs> อะตอม
อะไรใช้อะไรอะไร
อะตอมแน่เลยใช้สไลด์
อืม
โอ้หลังพี่หลังพี่
ไม่ต้องไม่ต้องปืนไม่ต้อง
มาทางพี่โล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 
อะไรเนี่ยโอ้จะต
คีนอยู่ตัวนี้
ข้างหน้าเนี่ย ข้างหลัง โอ้คนหมดเลยข้างหน้าผมก็มีโอ้ โอ้ โอ้โอ้
มันขึ้นมาแล้ว โอ้ยตัวอื่นยิงมาอนุบช่วยพี่ด้วย
ไอ้นั่นปาไฟใส่ตัวเอง
อยู่ไหนอะ
นี่คืออยู่ข้างล่างเนี่ย ตอมยิง
ข้างล่างเนินครับข้างใต้เนิน
ขึ้นมาแล้ว
ตีนเต็มเลยตรงเนี้ย
จัดการ เอาตรงตอมเอาตรงนู้นให้แตกให้หมดเลย เฮ้ย
มีอีกตัวนะครับมีอีกตัวนะข้างใต้เนิน
ไอ้ฟัง ไกลยิงผมมาเจ็บ
เมียว
นี่มันอยู่ข้างหนูเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้โห
เจ็บแตก
มีไอ้คุณลั่น
มันเจ็บอยู่นะครับ เข้าหัวไป
อืมฟึ่งฟึ่งดูว่ามอเตอร์ไซค์
บอกไปหนึ่งนะตรงข้าง
อืม
อ๋อไม่ใช่เหรอรถเข็นเหรอ
ล่างอะ บอกไปหนึ่งนะ
อืม
น้องตรงไหนจ๊ะ ไปสิจ๊ะ
นี่ตรงนี้
พี่ตามแล้ว โอ้โน
อืม
โนจัดเร็ว ตอนนี้สองตัวเลย โนบจัดการน้องพี่ <laughs> เลยตัวโนบเอาเอ้ยตอมยิงแล้ว
อุ้ย ทำไมไม่ยิงเออ
<laughs> ไม่เห็น
พี่เอยิงดิ
หันไปมองทางนู้นอยู่
แหมหนูตีกระทะมัน
โนบตีลงไปทั้งสองตัวเนี่ย โปกโปกเหรอ
อืม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนี่โหวตกระทะ
กดไลค์กดสไลด์ให้ด้วย
โหวตเป็นโพส
กดไลค์แจกน้ำมันจิ้งเหลน